ความนิยมนั่นนั่นนะโอ้เย่อเมริกา ฉันมาขอวีซ่านั่นนะ
สวัสดีครับ ชาว fpsthailand ทุกท่านครับผม วันนี้พี่แว่นมีหูฟังจาก Ozone มาให้ชมกันนะฮะ ซึ่งเป็น Ozone รุ่น Blast Ocelote World คุ้นคำว่า ocelote ไหมคนที่เล่นLeague of Legends หรือว่า LOL ocelote เป็น player ระดับ top นะฮะเขาดังมากนะตอนช่วงเวลาหนึ่งนะฮะตอนนี้เขามาอยู่กับสังกัด Ozone แล้วก็ทำ Product แล้วก็คิดค้น Product แล้วก็ออกแบบ แล้วหูฟัง Blast ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง ocelote ร่วมมือกับ Ozone ออกแบบขึ้นมานะฮะนี่คือด้านหน้า ด้านข้าง ก็จะเป็นอธิบายอะไรต่างๆ เยอะแยะนะด้านหลังพี่แว่นชอบแพ็กเกจใหม่ของรุ่นหลังๆของ Ozone ฮะดูหรูหราดูไฮโซ นี่ฮะ ถ้าเปิดกล่องออกมานะฮะ มันก็จะเป็นแพ็กเกจซ้อนข้างในอีกทีหนึ่ง นี่ฮะ สวยไหมฮะ Ocelote World Blast นะ แล้วก็เปิดมาอีกทีนึงปุ๊บ มันก็จะเจอหูฟังข้างใน ซึ่งแว่นออกมาแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรนะ นี่ฮะ การใส่ใจของด้านแพ็กเกจเนี่ยมันก็ทำให้ first impression หรือว่าความประทับใจแรกเราเปิดออกมาเนี่ยรู้สึกดีครับผม โอเค เจ้าตัว Ocelote World ตัวนี้เป็นหูฟัง 7.1 จำลอง เชื่อมต่อแบบ USB เดี๋ยวขออนุญาต มันเสียบอยู่ไม่เป็นไรเนาะเป็น USB ธรรมดานี่แหละ แล้วก็ไล่สายมานะ เป็นสายพลาสติกนะ เดี๋ยวพี่แว่นพันดูให้มันเห็นชัดๆ นี่ฮะ สายพลาสติก นี่ ไล่มาไล่มาก็จะเจอกับcontroller หรือว่ารีโมทนั่นเอง controller เนี่ยจะมีอะไรบ้างที่มันกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย มันไม่ได้แจ้งเตือนอะไรฮะ มันบอกว่าถ้ากดเนี่ย มันก็จะ mute กดอีกทีก็จะ unmute แต่ไฟสถานะมันจะกระพริบอยู่อย่างนี้ตลอด ส่วนนี่คือ volume up volume down ครับ นี่ฮะ volume down ก็จะเป็นจุดเล็กๆ volume up ก็จะเป็นจุดใหญ่หน่อย ไหนขอหมอดูหน่อยซิว่ามีอะไรอีก ก็ด้านหลังก็จะเป็นคลิปทางนี้ นี่ฮะ นี่ ไล่มาไล่มาปุ๊บ มาบรรจบที่หูฟังด้านซ้ายครับ ก็จะเป็นตัว body ของเจ้าตัว Blast Ocelote World นะฮะ นี่หูฟังด้านซ้ายซึ่งติดกับไมค์ไมค์เขาจะเป็นแบบ auto mute หรือว่า auto mic on ก็คือถ้าพับขึ้นมันจะเป็นสีขาวๆ แสงตรงนี้นะ พับลงไมค์ on ครับ ก็จะเป็นสีส้มเลย สีประจำตัวของ Ozone นะฮะ นี่ ตรงนี้ก็เขียนไว้ชัดเจนว่ารุ่นนี้คือ Ocelote World Blast นะ นี่ Ocelote พับขึ้นไว้ก่อน มาดูตรง ear cup ear cup จะมีไฟ LED เล็กๆนะฮะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นนะ เป็นไฟส่องตรงนี้อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น โครเมียมนะเป็นโครเมียม แต่น่าจะเป็นโครเมียมที่เป็นพลาสติกนะฮะ ตัดกับสีดำด้านฮะตรงวัสดุสีดำด้านเนี่ยก็จะเป็น พื้นผิวแบบ rubber เลยนะฮะนี่ฮะพี่แว่นมือมีเหงื่อนะ นี่ เห็นชัดเจนนะตรงนี้ก็จะปั๊มว่าเป็น Ocelote World แหม branding นี่มาเต็มนะฮะ ดึงออกมาก็จะปรับได้ ไล่ไปไล่ไปตรงที่ครอบหัวนะฮะก็จะมีจางๆว่าเป็น ozone อยู่ นี่ฮะเป็นสกรีนนะฮะเป็นสกรีนถัดมาหูฟังด้านขวามีอะไรไหมก็คล้ายๆกับด้านซ้ายแต่แค่ไม่มีไมค์ แค่นั้นเองครับมีไฟ LED เหมือนกัน นี่ฮะ วัสดุก็จะเป็นพลาสติกนะฮะ นี่ฮะ
เอียครับ
ear cup ear cup
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เริ่มพูดเอียครับใหม่
หมายถึง
ไม่ก็พูดต่อว่าเอียครับทำไมเมื่อกี้ไม่ได้พูดหรอ
มาดู ear cup กัน ear cup ก็จะเป็นแบบ มันลอยๆฮะถ้าสังเกตเห็นปะมันไม่ได้อยู่ชิดกับไอตัวเบ้าข้างนอกไอตัวนี้มันจะลอยๆปรับได้หมุนได้นิดนึง นี่ฮะมันจะโยกได้อะเนี่ย โยกได้นิดนึงให้มันเข้ากับเบ้าหูเรา ไหนๆก็ดูแล้วดูข้างในกันฮะ ตรงที่ครอบหูก็จะเป็นหนังนะฮะเป็นหนัง และที่ครอบหูว่าแปลกๆหน่อยเป็นทรงสามเหลี่ยมเนาะเพิ่งเคยเห็น มีความสูงนะฮะมีความสูง พี่แว่นเดาว่าถ้าใส่เนี่ยอาจจะปิดกันเสียงภายนอกได้ ดีพอสมควรนะฮะ ลืมบอกไปเจ้าตัว Blast Ocelote World ตัวนี้มันพับได้นะ นี่มันพับได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะโดยรวม ด้านใต้ก็จะเป็นฟองน้ำหุ้มข้างใน เดี๋ยวพี่แว่นใส่ให้ดู ลองใส่ดูครับ ฮัลโหลฮัลโหลโอ้อย่างที่แว่นบอก ที่ครอบหูเป็นหนังแล้วมันลึกๆด้วยมันสูงด้วยนะฮะทำให้ เนี่ยตัดเสียงภายนอกได้พอสมควรเลย ถ้าให้100เนี่ยก็คงตัดได้ประมาณสัก30นะประมาณนะ โอเค อันนี้คือไมค์นะฮะ ก็ไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะฮะ ใส่ก็ feeling ก็สบายๆนะโอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงไมค์พร้อมกับซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว Ozone Blast Ocelote World ตัวนี้ครับ โอเคมาดูหน้าตาของซอฟต์แวร์ของ Ozone Blast Ocelote World หลักๆก็จะมีเมนูด้านซ้ายครับเมนูด้านซ้ายอย่าง Playback นี่มันก็จะ detect ว่า PC เราอะต่อแบบไหนอยู่ตอนนี้ต่อแบบ Speaker Out 2.0 Channel ครับแล้วไมค์เนี่ย Capture อยู่ก็คือการใช้งานไมค์พร้อมใช้งานครับ แล้วก็เสียงอยู่ที่ 48 กิโลเฮิรตซ์ก็คือ sample rate ส่วน out ตอนนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะมันเป็นการบอกว่าเราใช้ out เป็นโปรไฟล์ไหนอยู่นะฮะ โอเค 2 แท็บหลักๆ 2 แท็บหลักๆ ก็จะมี speaker กับไมค์นี่ฮะ speaker ก็จะมี main control ครับ ก็ control master volume แล้วก็ซ้ายขวา ล็อกไหม ถ้าไม่ล็อกก็ซ้ายดังกว่าขวา ขวาดังกว่าซ้ายได้หมดนี่ฮะ sample rate ครับ sample rate ก็คือความละเอียดของเนื้อเสียง ถ้าเขามีให้ปรับเยอะก็ใส่เยอะไปก่อนเลยฮะ 48 กิโลเฮิรตซ์ไป Equalizer ครับ ถ้าไม่ใช้มันจะเป็นเสียง flat แต่ถ้าใช้ติ๊กครับปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกอย่าง preset ของทาง Ita Ocelote ครับ เขาตั้งมาอย่างเงี้ย โอ้โห เป็นคนชอบเสียงแหลมนะ แล้วก็มีเกมต่างๆครับ MMO FPS App War Team Talk ก็น่าจะเป็นพวก Team Speak อะไรพวกนี้ MOBA RPG หรือแม้แต่จะกระทั่งเป็นโปรไฟล์ต่างๆ เขาก็มีมาให้ครับ ดูหนังเล่นเกม เป็น audio แบบ Hi-Fi แล้วก็ฟังเพลงทั่วไป หรือว่าจะ manual manual ก็ต้องตั้งต้องตั้งครับอ๋อ Hi-Fi ไม่ได้นะ ต้องตั้งโปรไฟล์เองนะฮะหอ same current setting วู้นะฮะ มันไม่ยอมให้พี่แว่นตั้ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ฮะ มันเมื่อกี้มันแจ้งบอกว่า มันเป็น preset ที่มีอยู่แล้ว คุณจะตั้งใหม่ทำไม คือเราพี่แว่นต้องแอบดันนิดดันหน่อยให้มันไม่เหมือนเดิม มันถึงจะยอมให้ตั้ง profile name ก็ว่ากันไป FPS อะไรเงี้ย Thailand นะ มีแบบ description ด้วยก็ตั้งนะฮะอย่างก็เป็น manual นี่ฮะ เป็นรูปโลโก้ Ozone โอเค environment effect ก็จะเป็นการจำลองว่าจำลองของเสียงในหูฟังฮะว่าเรานั่งในห้องเราอ่ะจะเอาแบบห้องเล็กห้องกลางหรือห้องใหญ่ มันก็จำลองให้ได้นะ แล้วก็มีพวกนี้bathroom มีห้องนอนห้องนั่งเล่น เยอะครับอยู่ในถ้ำอยู่ใน arena ก็กดเล่นกันได้ อันนี้คือเปิดการใช้งาน 7.1 จำลองครับ ถ้าจะใช้ก็กดครับ พอกดปุ๊บปรับได้ ปรับความใกล้ไกลของตัวลำโพงได้เลยนะฮะสำหรับ 7.1 จำลองนะ สุดท้ายครับเป็น Voice Effect สามารถฟังเพลงสมมุติเราฟังเพลงเนี่ย เราอยากให้เพลงเราสูงขึ้น1คีย์2คีย์ฮะก็ดัน pitch up ไปเนี่ย1 2 3 4 หรือว่าให้มันต่ำลงก็นี่ครับ 1 2 3 4 ได้ เหมือนกันครับenable vocal fading ก็เป็น voice กับ no voice ได้นะก็เหมือนตัดเสียงคาราโอเกะนะลองเล่นดูครับตรงนี้ มาตรงส่วนของแท็บก็คือไมค์ครับ ไมค์ก็จะมี main control ครับ ก็จะเป็นระดับความดังของไมค์ที่ซึ่ง sync ไว้กับค่าของ Windows ครับนี่ค่าของ Windows แล้วก็นี่ฮะ Microphone Boost ซึ่งพี่แว่นลองอธิบายไปตอนแรกแล้ว ติ๊กได้นะ เอาหรือไม่เอา นี่ฮะ มาดู voice effect ครับกันนี้ก็จะให้ไมค์มัน echo ไหมให้มันมีเสียงก้องไหม ถ้าอยากให้มีกดครับ Low อยู่นะฮะอ่ะไป high ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3อันนี้คือ reset นะฮะ reset ก็คือ default นะฮะแล้วก็ไป low หรือว่าจะมาเล่น เสียงแบบแปลกประหลาดครับ
ก็นี่ฮะ อันนี้คือเสียง monster
ส่วนนี้คือเสียงการ์ตูนฮัลโหล1 2 3
เสียงผู้ชายครับ เสียงผู้ชาย
สุดท้ายเสียงผู้หญิงสวัสดีค่ะ พอจะมีสัก200 TrueMoney ไหมให้ยืมก่อนไหมคะ เขาจะประมาณนี้ครับ
ไม่ใช้ก็เอาออก ก็ใช้งานง่ายครับ ใช้ง่ายสำหรับซอฟต์แวร์ของตัว Ozone Blast Ocelote World ตัวนี้ครับ สวยงามด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเสียงไมค์ที่พี่แว่นอัดพร้อมกับบรรยายซอฟต์แวร์ดีไปอีกแบบนะ เดี๋ยวหลังๆมาถ้าเป็นหูฟังพี่จะทำแบบนี้แล้วกันนะฮะ ดูซอฟต์แวร์ไปด้วย แล้วก็ฟังเสียงไมค์ไปในตัวด้วย โอเค มาพูดถึงเรื่อง character เสียงของเจ้าตัว Ozone Blast Ocelote World ตัวนี้นะฮะ ก็เสียบตรงผ่าน USB ตัวนี้เป็น USB pure ๆนะฮะ character เสียงแบบ flat เลยไม่ได้ปรับ preset ไม่ได้จูน equalizer ฮะ ก็เสียงจะออกมากลางเบสครับ กลางเบส ฟังเพลงไม่ถึงกับทึบเลยนะฮะผมไม่ถึงกับทึบก็คือฟังเพราะเลย ถ้าคนไม่ชอบเสียงทึบครับ พี่แว่นลองปรับequalizer ให้มันดันย่านแหลมออกไปนิดนึงก็ถือว่าชดใช้ชดเชยไม่ใช่ชดใช้ชดเชยได้เป็นอย่างดี แต่เสียงแหลมของเจ้าตัวนี้นะฮะมันจะเป็นแหลมแบบบาดหูนิดนึงอ่ะ มันไม่ได้แหลม soft นะฮะเนื่องจากมันอาจจะเป็นเพราะด้วยเป็นสัญญาณดิจิตอล pure ๆมันไม่ใช่เสียบแบบอนาล็อกอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เป็น ถ้าผ่านการ burn เล็กน้อยถึงปานกลางก็อาจจะดีขึ้นสำหรับเสียงแหลมแต่เสียงแหลมเท่าที่ฟังก็ยังบาดหูอยู่เล็กน้อยนะคือมันไม่ได้นิ่มนะผมแต่โดยรวมแล้ว character เสียงอ่ะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวสำหรับหูฟังสเปคประมาณนี้ฮะย่านรับเสียงที่ 20จนถึง 20,000 เฮิรตซ์นะฮะก็เป็นย่านปกติของหูฟังเล่นเกมทั่วๆไป แต่พี่แว่นมองว่าเจ้าตัว Ozone Ocelote World ตัวเนี้ยถ้าถามว่าพี่แว่นชอบตรงไหนฮะหนึ่งโอเค character เสียงที่มันค่อนข้างปรับได้ในซอฟต์แวร์ ค่อนข้างกว้าง ชอบทึบก็ปรับทึบ ชอบโปร่งก็ปรับโปร่ง ชอบใสก็ปรับแหลมเยอะๆ หรือว่าการที่มีลูกเล่นของเจ้าตัวไมโครโฟนเอาไปแกล้งเพื่อนไป troll กับเพื่อนฮะไป fake ไปอะไรอย่างนี้สนุกสนานนะถือว่าเป็นหูฟังที่รองรับการใช้งานแบบคนรุ่นใหม่ครับ ก็เชื่อมต่อได้ทั้ง PC แล้วก็ PlayStation นะครับผม PlayStation ก็เสียบตรงเข้าไปเลยนะฮะเสียบ USB ตรงเข้าไปได้นะก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ คุ้มค่าตัวหนึ่งนะฮะสวมใส่ก็สบาย ข้อเสียนั่นเหรอณตอนนี้ข้อเสียถ้าที่แว่นมองก็คงเป็นเรื่องวัสดุที่มันดูพลาสติกนะฮะที่มันดูพลาสติกแค่นั้นเองครับแค่เรื่องวัสดุอย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคใครที่สนใจเจ้าตัว Ozone Blast Ocelote World ตัวนี้ฮะนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทสปานะผมตอนนี้หาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วนะผมใครที่ชื่นชอบ Ocelote อาจจะชอบตั้งแต่สมัย USK Gaming ใส่ผ้าพันคอ ท่าทางลูกคนหนูดูหล่อๆ นั่นแหละครับลุคของเขาก็คือ ocelote นะตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะฮะอาจจะไม่ได้เล่นให้กับทีมใหญ่ แต่ก็ใครที่ติดตาม ocelote ก็น่าจะรู้ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นเกมไอดอลคนแรกๆของ LL เลยนะสำหรับ ocelote เนี่ยนะครับผมโอเค วันนี้พี่แว่นกับ ozone ขอตัวลาไปก่อนฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เย่อเมริกา ฉันมาขอวีซ่านะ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 